หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาธุ 2ค่ะ
ครับ
มาแบบใหม่แบบสับเลยตัวอย่างออกไปหลายคนแบบโอ้โหตะลึงอ่ะผู้กำกับว่าไงบ้างคะ
ครับก็ดีครับครั้งนี้เราก็เหมือนกับตั้งใจทำให้สนุกแล้วก็เข้มข้นขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วครับ
ค่ะ โทษนะคะถามแบบตามกระแสข่าวเลยมันไปพาดพิงอะไรใครยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อไม่ได้มีนะครับคือเรื่องมันจะถูกผูกมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆตัวละครต่างๆแล้วก็ วิธีการที่เราจะเล่าเรื่องฮะมันเป็นการเหมือนกับจำลองในพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่เราพยายามจะใส่ความเป็นการเมืองท้องถิ่นเข้าไปบวกกับพุทธศาสนาครับมันก็เลยทำให้เราได้วิธีการเล่าในการทำพุทธพาณิชย์ในแบบเป็นเวอร์ชันในซีซั่น2นี้ครับ
โดนัทยิ้มอ่ะ
ยิ้มว่าเห็นด้วยแล้วเขาพูดจาถูกต้องมากๆเลยเขาพูดดีมากเขาพูดถูกต้องเลยค่ะ
เขาสอบเบาๆเนาะ
ใช่พยายามอยู่เงียบๆอย่าถามอะไรเยอะ
ถ้าให้แบบ recap สั้นๆว่าภาคสองมันมีเรื่องต่อยังไงใครมีพัฒนาการอะไรบ้าง อ่ะสักตัวแทน
ฮะหมายถึงว่าถ้ามันต่อกันยังไงใช่ไหมครับรอบที่แล้วถ้าตั้งแต่ซีซั่น1ใช่ไหมครับแก๊งวินเดียเกมเนี่ยนะครับเริ่มจากการที่ต้องใช้หนี้50 ล้านทีนี้ก็เข้ามาชุบตัวในวัดหวังจะใช้หนี้สุดท้ายเรื่องเลยเถิดไปกันใหญ่ลากพระดลมาเจอพระเอกชัยสุดท้ายมาจบที่เจอสจเอกที่บังคับว่าพวกเขาอ่ะต้อง ทำงานให้สจเอกทีนี้ก็เลยเป็นที่มาต่อของภาค2ว่าเนี่ยแหละเราต้องมาทำงานต่อ ให้กับสจเอก
ใช่ครับแล้วก็ภาคนี้มันก็จะลึกไปมากกว่าเดิมคืออย่างภาคแรกมันคือเหมือนเป็นแค่สตาร์ทอัพที่เราติดหนี้เนาะแต่ว่าภาคนี้มันจะมีเรื่องของความเป็นความตายเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะมีเรื่องของศาสนากับตัวการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ฮะ
ทางพี่ปั๊บก็คือสึกเลย ภาคสองสึกแล้ว
ครับก็ถ้าตามเรื่องก็คือว่ามีใจที่อยากจะเปิดเผยต่อความจริงแล้วก็อยากจะลองทบทวนเขาเรียกว่าบทเรียนที่เรียนมาจากการเป็นพระแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันใช้ในโลกจริงได้ป่ะ มันก็เป็นคำถามของตัวละครที่เขาแบบรู้สึกว่าเฮ้ยลองดูดิมันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยนั่นแหละครับมันก็เลยเกิดขึ้นเลย
ชีวิตจริงก็มีพระสึกมาหลาย
หลายรูปใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็ ถ้าในตัวละครก็เข้าใจนะ <laughs> สึกเถอะถ้ามันแบบทำไม่ดีก็ต้องสึก
นี่บอกเลย
บอก ลอยๆครับใช่ไหม
พูดไปงั้น
พูดไปงั้นไม่แต่นี่คือตามตัวละครคือเขาแบบเฮ้ยคุณไปบอกรักข้างกุฏิเขาอะ แล้ว มันจะมีใจที่แบบยังไงอ๋อฉันไม่ปลงอาบัติแล้วก็กลับไปอยู่ในพระเหลืองต่อที่มันไม่ได้
เรื่องจริงเขาไม่เขื่อนเลยนะ
ไม่เขื่อนก็มากกว่าเขื่อนก็มีนะฮะ
เบาหน่อย
ครับ
แอนลี่ พัฒนาการภาคนี้
ค่ะก็รู้สึกว่าซีซั่น2ได้เห็นเดีย แบบ Independent มากขึ้นค่ะ ยังไม่อยากเล่าเยอะแต่ว่าก็จริงๆ buddy buddy กับพี่นนท์เนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ของเขาว่าเป็นยังไง มันจะไปถึงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากรอดูด้วย
เราได้ยินคำหยาบคายกี่คำ
เฮ้ยจริงๆไม่ค่อยนะ
ล้น
ซีซั่นนี้น้อย
ซีซั่นนี้น้อยมาก
ซีซั่นนี้น้อยซีซั่น
น้อยเหรอ
น้อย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 
มากแบบ
ผมก็เยอะเหมือนเดิมนะ
เยอะเหมือนเดิม
เขาไม่อยู่กับสองคนนี้ก็แบบ
ใช่
ไปเราขึ้นไง
ที่พูดไม่พอนี่เหมือนเดิมนี่คือตัวละครหรือตัวจริง
ตัวละครครับ
อ๋อโอเค
ก็คือแต่ก็มีสีเป็นสีสันใหม่
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าโตขึ้นเนอะแล้วก็แบบเลือกเส้นทางของตัวเอง
ๆพาเพชร
ครับ
ในเรื่องก็เป็นพระเอกชัย
ครับ
ยังไงคะ
ก็สืบเนื่องมาจากภาคหนึ่งเลยครับเพราะเหตุการณ์มันก็จะเล่าต่ออย่างที่เพื่อนๆเล่ากันไปครับว่าจากเขาที่แบบอยากใหญ่โตเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองขาตอนนี้เขาก็แบบมาร่วมมือกับสจเอนะครับลากไปวัดพระสังฆวัดที่แบบเป็นวัดที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบเป็นพระที่แสวงหาอำนาจให้ตัวเอง ครับเป็นรูปแบบนั้น
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นในส่วนไหนของชีวิตจริง
ครับผมไม่ทราบไม่ได้คอยติดตามครับผมติดตามแต่สาธุครับ
ถามผู้กำกับดีกว่าค่ะว่ามันมีข่าวเนาะเขาก็บอกว่าแบบพอดีที่เราทำพอดีมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงพระ
ครับ
ปีนี้ข่าวพระก็ดังมากมันมีแบบการปรับบทอะไรที่มันเข้าอะไร
เฮ้ยพอได้ข่าวปุ๊บผมก็โทรหาทุกคนเลยครับเฮ้ยเรามาถ่ายกันใหม่ดีกว่าเฮ้ยเรามาเขียนบทกันใหม่ดีกว่าเฮ้ยตัดต่อกันใหม่ดีกว่าแล้วก็ทำกันวันเดียวครับ คุณเล่นครับเราทำไม่ได้ เราถ่ายกันเสร็จ ตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วฮะคือบทมันถูกพัฒนากันตั้งแต่ตอนที่สาธุซีซั่นแรกเพิ่ง launch เลยครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี potential เราเลยพัฒนาในซีซั่น2กันดีกว่าแล้วก็ถูกประกาศไปที่เราเห็นกันในช่วงที่ Netflix เขา announce ว่ามีซีซั่น2แล้วฮะจากนั้นมาเราก็เลยเริ่มพัฒนาบทกันแล้วบทก็เสร็จประมาณช่วงเดือน กรกฎาคมสิงหาคมของปี
ที่
แล้วครับใช่ฮะแล้วเราก็ปิดกล้องการเดือนกุมภาครับซึ่งในสถานการณ์ที่ มันเกิดขึ้นเราก็จะไม่สามารถไปแก้อะไรได้แล้วแหละแต่ว่าวิธีการเล่าของเรากับเรื่องราวของเรามันคนละทิศทางกันเลยฮะมันเป็นวิธีการที่เราจะต้อง ผสมเอารสชาติของสีสันของพุทธพาณิชย์เนี่ยแต่มันก็ยัง based on entertainment ที่เราอยากจะให้ทุกคนสนุกกับมันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเหมือนกับ boundary บางอย่างในการที่จะนำเสนอครับ
คือตอนภาคแรกอะนะคะกระแสข่าวในแวดวงมันอาจจะไม่แรงขนาดนี้แต่เราก็โดนแบบโดนแซะแหละโดนว่าแบบเฮ้ยไปตีแผ่ไปว่าในวงการพุทธก่อนนั้นเนี่ย
ผมว่าเราไม่ได้ตีแผ่ฮะเราแค่อยากจะเล่าเรื่องขึ้นมาเฉยๆหนึ่งเรื่องแล้วผมว่ามันก็คือเรื่องจริงที่มันมีอยู่ในสังคมทุกคนรู้ใครๆก็รู้ผมว่า มันเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องพูดเนาะเพราะว่าการจะแก้ปัญหามันต้องตั้งคำถามเราแค่มาช่วยตั้งคำถามแค่นั้นเอง
ใช่เพราะว่าเจตนาของเราไม่ได้ต้องการจะตีแผ่ไม่ต้องการจะไปจัดในทุกๆสิ่งว่ามันคือขาวเป็นดำเรากำลังเล่าสมมติใน character ของตัวละครที่เขาไปเผชิญสถานการณ์ต่างๆในการเอาตัวรอดของเขา
ครับแต่มันแค่เชื่อมโยงกับเรื่องจริงได้แค่นั้นเอง
คิดว่าคนดูจะได้ตั้งแต่ตอนได้อะไรบ้าง
ก็
อะไรความสนุก
ครับ
แหละ แล้วก็ในเรื่องความเข้มข้นของวิธีการเอาตัวรอดของเขาโดยใช้ เหมือนกับที่เราเห็นในตัวอย่างนะก็คือเหมือนกับต้นโพเงินต้นโพทองที่ใหญ่สุดในโลกในการระดมทุนนี่แหละว่าเขาจะสามารถทำเงินได้ถึงเป้าหมายของ mission ของสจเอได้ยังไง แล้วก็เขาจะสามารถเอาชนะเดิมพันที่เกี่ยวกับความเป็นความตายของเขาได้หรือเปล่าอันนี้ก็คือลุ้นกับตัวละครเนาะ
ใช่ครับ ก็นอกจากนั้นผมคิดว่ามันก็คงยังคงเหมือนซีซั่นที่แล้วแหละครับ เราก็ ยังอยากพูดในสิ่งที่เราควรพูดว่า ศาสนาไม่ได้ตัวมันเองไม่ได้ดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่บุคคล เรื่องนี้เราก็อยากจะเล่าต่อผมว่ามันก็เป็นหน้าที่ของคนดูที่ต้องช่วยๆกันว่ามันมีจริงไหมเรื่องแบบนี้ครับ
ตอนนี้ไหนๆก็อยู่ครบถามห่วงไว้ก่อนค่ะว่าพอถ่ายไปแล้วมันจะมีกระแสดราม่ามาบอก พูดไว้ก่อน
ครับไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงนะครับผมคิดว่า ถ้ามันมีการตั้งคำถามแต่ว่าจะมีการแก้ไขซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องมี บทสนทนาเรื่องนี้กันเราไม่สามารถทำให้ทุกคนคล้อยตามได้ และผมคิดว่ามันไม่จำเป็นที่สังคมจะต้องคล้อยตามควรจะตั้งคำถามกันอย่างน้อยมันก็ทำให้เกิดผลที่ดีในอนาคตได้ผมเชื่อแบบนั้น
มีอะไรอยากนำเสนอไหมคะความน่าสนใจฉากอาจุปฏิอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆความน่าสนใจของเราอยากให้ติดตามนอกจากตัวละครหลักของเราที่เราเคยเห็นในซีซั่น1แล้วครับก็อยากให้ติดตามตัวละครต่างๆที่เราเพิ่มขึ้นมาเนาะก็จะเป็นหมอเหน่งโจอี้ภูวสิทธิ์ที่แป้งอีสานรัศมีโซแล้วก็ แพรรี่พายก็จะได้เห็นเขาในบทบาทใหม่ๆกันแล้วก็เป็นบทบาทที่น่าสนใจ มาก
ตัว secret เยอะอยู่
เยอะเยอะ
แล้วก็จะมีอีกหลายท่านเนาะ
ใช่ครับ
ก็ฝากแอลลี่ลูกสาวคุณ
แอลลี่กับเจมส์
ฝากติดตามค่ะมีบ่าย 3 8 ตอนค่ะ
ได้เลยค่ะก็ฝากสาธุ 2ด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 4 December นะคะธันวาก็บ่าย 3ที่ Netflix เท่านั้นนะคะ ก็จริงๆมีหลายอย่างหลายเหตุการณ์มากที่น่าติดตามในเรื่องค่ะ ก็อยากให้รีบดูกันเพราะว่ามันน่าจะยากในการหลบ spoil รอบนี้ค่ะซีซั่น1ว่ายากแล้ว รอบนี้ยากมากเลยค่ะ ก็ รบกวนเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ดูด้วยค่ะ
พี่เจมส์แบบตาม character ได้ไหมคะ
ฝากตาม character
หน่อยจะได้
อะไรอย่างเงี้ย
ได้บอกคุณอยู่แล้วฝากแบบตาม character พี่เจมส์อ่ะ เตรียม
เอาหน่อยดิโชว์ศักยภาพ
บทเมื่อกี้แหละ
บทเป็นไงคุณเป็นนักแสดงที่เก่ง
ก็ฝากสาธุ 2ไว้ด้วยนะครับผม มาช่วยระดมทุนกันแล้วก็มาสร้างเมกะโปรเจกต์ด้วยกันครับผมเชื่อว่า มันน่าจะเป็นเมกะโปรเจกต์ในการระดมทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับสาธุ 2 4 ธันวาคม
จบเลยจบเลยพอแล้ว
ต่อเอก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อยากไวรัลมาก
เลือด
ไป
เลือดเย็นที่ปากเลย
ก็ คือซีซั่น1ใช่ไหมคะเราพูดถึง how to พอซีซั่นนี้มันจะพูดถึงเรื่องระบบ แล้วก็รู้ว่าตัวนั้นว่าคนที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันจะแบบมีดราม่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้ดู ก็อยากให้ดูก่อนค่ะ แล้วไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ดูได้ทั่วโลกนะคะพรุ่งนี้บ่าย 3เป็นต้นไปค่ะ
นี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายที่เสิร์ฟ